สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า หลักพุทธศาสนากับนักวิทยาศาสตร์ ต่อไปนี้เป็นการสนทนาคำถามตอบระหว่าง ป.การุญยวณิช และท.เลียงพิบูลย์ ป.คราวนี้ผมอยากจะถามถึงหลักพุทธศาสนากับนักวิทยาศาสตร์ ทราบว่าคุณทอพูดอย่างแน่ใจว่า พระพุทธศาสนาจะกลับเจริญรุ่งเรืองในโลกมนุษย์ และยังเจริญนำหน้าทางวิทยาศาสตร์ มีเหตุผลพิสูจน์รู้ได้อย่างไร ผมยังมองไม่เห็น เพราะทุกวันนี้ เราชาวโลกทั่วไปรู้ว่า ความเจริญทางวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปไกล เวลานี้ได้ส่งจรวดออกไปนอกโลก สำรวจดวงดาวต่างๆในห้วงอวกาศ สากลจักรวาล ยังมองไม่เห็นว่า หลักศาสนาพุทธเจริญขึ้นหน้าวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร หรือจะพยากรณ์ว่า พระเจดีย์ตรัสรู้เป็นต้นเรื่อง ทำให้เดาเหตุการณ์ในโลกอนาคตได้ ทอ ความจริงส่วนมาก ท่านรู้ว่าผมไม่ใช่นักเดา หรือเป็นนักพยากรณ์ ซึ่งผมเองก็ไม่ชอบ และก็ไม่ได้ยึดถือพระพุทธปาฏิหาริย์ที่พุทธคยาเป็นหลัก แต่ผมเป็นผู้สนใจ พิจารณาดูในหลักพระพุทธศาสนากับหลักวิทยาศาสตร์ด้วยเหตุผลมานานแล้ว มิใช่จะพูดตามอารมณ์นึกคิดของตนเอง เราจะเห็นว่า พุทธศาสนาเกิดขึ้นเมื่อ สองพัน กว่าปีแล้ว ยังมีสิ่งลี้ลับที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แต่พวกนักวิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ ยังเข้าไม่ถึง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของชั้นปัญญาชน ไม่มอมเมาให้คนเชื่อแบบหลงไหล ไม่มีเหตุผล โลกวิทยาศาสตร์ยิ่งเจริญเพียงใด พวกนักวิทยาศาสตร์ก็จะยิ่งมองเห็นสัจธรรมหลักพุทธศาสนาเด่นชัดขึ้นเพียงนั้น เพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาซึ่งล้วนมีแต่ความจริงและบริสุทธิ์ ควรแก่การที่จะเป็นศาสนาของโลก พวกนักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะเริ่มต้น พิสูจน์เห็นความจริงลี้ลับตามธรรมชาติในยุคนี้ ปอ ผมยังมองไม่เห็นว่า พุทธศาสนาเจริญกว่าวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร ในเมื่อความเจริญทางวิทยาศาสตร์ เท่าที่เราได้รู้ได้เห็นในโลกมนุษย์ยุคนี้ ความเจริญทางวิทยาศาสตร์ให้ความสะดวกสบายทุกอย่าง ทั้งประชาชนชาวโลกชั้นปัญญาชน ก็พากันยกย่องวิทยาศาสตร์ ที่ได้คลี่คลายความลึกลับของโลกออกมาให้เห็น เราลองมองดูของใช้ที่อยู่รอบตัวเราว่า มีอะไรที่ไม่ใช่เกิดจากการคิดค้นทางวิทยาศาสตร์บ้าง เวลาหนาวก็มีเครื่องทำความอบอุ่น เวลาร้อนก็มีเครื่องทำความเย็น ปรับให้เหมาะสมพอสบายทางร่างกาย ทำให้เราอยู่ได้อย่างปกติ เวลาเราต้องการจะพูดกับผู้ที่อยู่ไกลคนละมุมโลก เพียงแต่เรายกหูโทรศัพท์ เราก็สามารถพูดได้เหมือนอยู่ใกล้ชิดกัน และได้ยินเสียงอย่างชัดเจน เรามีวิทยุโทรทัศน์ ได้ฟังข่าวสารจากดาวเทียม แม้อยู่กันคนละมุมโลก ข่าวส่งมาให้เรารู้ ให้เราเห็นอย่างรวดเร็ว ทันอกทันใจ เป็นข่าวสด คนในสมัยก่อนก็ไม่เคยคิดเคยฝันว่า ความเจริญทางโลกวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าอย่างมากมายเพียงนั้น เช่นอย่างปัจจุบันนี้ เราจะไปไหนก็รวดเร็ว สมัยก่อนเดินทางกว่าจะถึงยุโรปหรืออเมริกา ใช้เวลารอนแรมทางเรือตั้ง สามสี่ เดือน ไปมาก็แรมปีแล้ว เสียดายที่ปล่อยให้เวลาผ่านไปเปล่าๆ โดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย ผิดกับยุคปัจจุบัน ไปไหนได้เหมือนเนรมิตอยู่เหนือเมฆ ผิดกับเมื่อสมัยโบราณ ในบ้านเมืองเรา เช่น จะเดินทางไปเชียงใหม่ สมัยนั้น เราต้องใช้เวลาค้างคืนในเรืออยู่แรมเดือนกว่าจะถึง ผิดกับเวลานี้ ซึ่งมีความเร็วทันใจ การเดินทางด้วยเครื่องบินนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง ถ้าเราคิดให้ดีก็จะเห็นได้ว่า วิทยาศาสตร์ได้ช่วยย่นเวลาเดินทางให้เร็วเข้า ก็เท่ากับยืดชีวิตให้ยืนยาวไปในตัว เราพิจารณาว่า ทางวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้ามากมาย ทำคุณประโยชน์เพียงใด แล้วยังจะมีอีกมากมาย ที่วิทยาศาสตร์ได้นำความเจริญมาสู่โลกมนุษย์ ที่เรายังไม่รู้ไม่เห็น ที่กำลังจะผลิตออกมาอีกมาก ความเจริญทางวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า คิดค้นแต่สิ่งใหม่ๆให้เกิดความสะดวกสบายแก่ชาวโลกอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ทอ เท่าที่อ้างมานี้ผมก็มีความเห็นด้วยว่า ทุกวันนี้ทางวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าไปมาก หากเราชาวพุทธทั้งหลายจะพิจารณาให้ลึกซึ้งด้วยจิตใจเป็นธรรม เอาหลักทรงพระปรีชาญาณของพระพุทธเจ้าซึ่งตรัสรู้มาพิจารณาเปรียบเทียบ จะเห็นได้ว่า เป็นหลักที่สอนให้ปฏิบัติเพื่อชาวโลกได้อยู่กันด้วยความสงบสุขทางใจ ผมอยากจะพูดว่า ความเจริญทางวิทยาศาสตร์อย่างทุกวันนี้ เป็นเพียงวัตถุให้ความสะดวกสบายแต่ภายนอก แต่จิตใจยิ่งต่ำลงเพียงนั้น ต่างเห็นแก่ตัว ผู้อยากเป็นใหญ่ก็เหยียบย่ำร่างกายชีวิตมนุษย์ ก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นใหญ่เพื่อตัวเองและพรรคพวก เห็นค่าของมนุษย์เหมือนสัตว์ใช้แรงงาน ขาดเมตตาปราณี ยิ่งเจริญทางวัตถุเท่าไหร่ ประชาชนชาวโลกก็หมดความสงบทางจิตใจเพียงเท่านั้น มีแต่ความหวาดกลัวตลอดเวลา หาความสบายใจไม่ได้ ผมก็อยากให้คุณคิดดูว่า อยากจะเจริญทางวัตถุ สบายเพียงภายนอก หรืออยากสบายทางภายใน เมื่อผมพูดเช่นนี้ ก็คงมีผู้ที่รู้สึก อยากจะให้สบายทั้งภายนอกร่างกาย และมีความสงบภายในทางจิตใจ ผมคิดว่า ข้อนี้อาจเป็นได้ในวันข้างหน้า แต่บัดนี้มาพูดถึงหลักพระพุทธศาสนากับนักวิทยาศาสตร์เสียก่อน เป็นต้นเรื่องความสงบของโลก มิใช่ว่า ผมถือพุทธศาสนาจะเอนเอียงไปทางศาสนา เราควรรู้ว่า พุทธศาสนานั้น พระพุทธเจ้าตรัสรู้จากธรรมชาติ เป็นความจริงทุกข้อ ทุกหลักพระธรรมคำสอนมีแต่ความจริงทั้งสิ้น ถ้าเราแยกพุทธศาสนาซึ่งปฏิบัติทางใจกับวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นพวกวัตถุนิยมออกมาพิจารณา เราก็จะรู้ว่าวิทยาศาสตร์นั้น มีทั้งคุณและมีทั้งโทษ เป็นพวกที่บูชาวัตถุนิยม แม้เจริญก้าวหน้าเพียงไร ก็ยังแฝงภัยอันตรายต่อมนุษย์ในโลกนี้ อย่างน่าสะพรึงกลัว หรือที่เราเรียกว่า คุณอนันต์แต่โทษมหันต์ฉะนั้น ปอ ขอคุณทอได้ช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้แจ่มแจ้งกว่านี้ ปัจจุบันคนส่วนมากได้ฟังที่พูดก็ดี หรือที่อ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจ เหมือนที่พูดว่า ไม่มีใครเกิดใครตายในโลกมนุษย์ ผมคิดว่าจะไม่เกิดประโยชน์ เสียเวลาเปล่า เมื่อพูดออกมาแล้วไม่มีผู้เข้าใจ ทอ เรื่องนี้ผมก็อยากบอกให้รู้ว่า ผมเองก็ไม่ใช่มีความรู้มาจากไหน แต่อาศัยที่ผมมีความสนใจ และมีจิตใจตั้งมั่น ศรัทธาในสัจธรรม หนุนให้ผมมีกำลังใจไม่หวั่นไหว ใครจะว่าอย่างไรไม่สนใจ เพราะเชื่ออย่างมั่นคงแล้ว จึงตั้งใจค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม มาจากการได้ยินได้ฟัง ได้อ่านได้รู้ ครั้งแรกก็สนใจในเรื่องการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นทุกข์ ทำให้ก่อเกิดพุทธศาสนา ผมได้หลักเหตุผลมาจากพวกเพื่อนๆ ที่เข้าศึกษาทางแพทยศาสตร์หลายท่าน ก็ได้สนใจทางพุทธศาสนาด้วย ก็มาเล่าบอกให้ฟังว่า พระพุทธเจ้าท่านทรงปรีชาญาณ สามารถสมกับเป็นยอดบุรุษของโลก ที่พระองค์ที่ได้ตรัสรู้ถึงเรื่องการปฏิสนธิได้ละเอียดถี่ถ้วน ตรงกับวิชาสูติศาสตร์ไม่ผิดพลาดเลย ทั้งที่พระองค์ทรงตรัสรู้เมื่อ สองพัน กว่าปี แต่ทางวิทยาศาสตร์เพิ่งจะรู้ เมื่อค้นพบยังไม่ถึงร้อยปี เพราะเจ้าสัตว์ตัวเล็กๆ โปรโตปลาซึม ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ แต่พระพุทธเจ้าก็สามารถมองเห็นในสิ่งที่ผู้อื่นมองไม่เห็น ต่อมาพวกนักวิทยาศาสตร์ได้สร้างกล้องจุลทรรศน์เป็นเครื่องมือ จึงได้ค้นคว้าพิสูจน์ได้ แต่เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ด้วยอำนาจปรีชาญาณ ใช้พลังจากกระแสจิต เพ่งรู้เห็นได้แจ่มแจ้ง ฉะนั้น พุทธศาสนาจึงเจริญก้าวหน้าไกลกว่าวิทยาศาสตร์ เริ่มต้นจากการเกิดหรือปฏิสนธิของมนุษย์เมื่อ สองพัน กว่าปีแล้ว เรื่องนี้ท่านผู้ใดสงสัยอยากทราบความจริงให้ละเอียด ก็ไปสัมภาษณ์พิสูจน์จากนายแพทย์ผู้หนึ่งผู้ใดที่ท่านสนใจในหลักพระพุทธศาสนา และได้ศึกษาวิชาสูติศาสตร์ในปัจจุบัน ก็จะรู้แจ้งความจริง เมื่อทราบความจริงมหัศจรรย์ เราก็จะเพิ่มความศรัทธาในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้น ปอ นอกจากเรื่องการปฏิสนธิที่พวกนักวิทยาศาสตร์ศึกษาแล้ว ตรงกับหลักพระพุทธองค์ตรัสรู้ มีอะไรที่ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า พระพุทธศาสนารู้แจ้งความจริงก่อนที่พวกนักวิทยาศาสตร์ค้นพบบ้าง ทอ เท่าที่ผมรู้สมัยก่อน คนส่วนมากหรือทั่วไปสมัยโบราณเข้าใจว่า แผ่นดินที่มนุษย์สร้างบ้านเรือนอยู่นั้น พื้นแผ่นดินราบแบนตลอดทั่วไป รองรับภูเขาและลำน้ำ แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ แผ่นดินที่เราอาศัยอยู่นั้น กลมเหมือนผลส้ม สมัยนั้นยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ เพราะยังเข้าไม่ถึง ต่อจากนั้น ภายหลังนักวิทยาศาสตร์จึงได้พิสูจน์ว่าเป็นความจริง โลกเรากลมเหมือนผลส้ม อย่างที่พระพุทธองค์ได้ทรงล่วงรู้ก่อน เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว นี่ก็ชี้ให้เห็นว่า วิทยาศาสตร์ล้าหลังพระพุทธศาสนา ถ้าเราสนใจฝึกฝน ศึกษา ค่อยๆหาเหตุผลกับท่านที่ได้ศึกษาทางวิทยาศาสตร์ และเป็นผู้มีความรู้ทางพุทธศาสนา ก็จะได้รู้ว่า เรื่องปรมาณูที่มนุษย์ได้ค้นคว้ามาสร้างเป็นระเบิด เป็นอาวุธที่ร้ายแรง เพื่อทำลายล้างชีวิตมนุษย์ด้วยกัน ขาดความเมตตาปราณี พระพุทธองค์ก็ทรงรู้มาก่อนแล้ว เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของโลกที่เราเราท่านท่านส่วนมากไม่เคยนึกว่า พระพุทธองค์ทรงรู้ทั้งทางโลกทางธรรม เป็นศาสดาเอกของโลก อยู่เหนือพวกวิทยาศาสตร์ จึงมีผู้กล่าวกันว่า พุทธศาสนาก็คือวิทยาศาสตร์ แต่วิทยาศาสตร์ไม่ใช่พุทธศาสนา ปอ มีอะไรที่คุณทอเชื่ออย่างฝังจิตฝังใจแน่นแฟ้น ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกให้เป็นอื่นได้ ทอ ถ้าถามเช่นนี้ ผมก็อยากจะพูดว่า การที่ผมฝังใจในพุทธศาสนา และเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่า เป็นความจริงที่บริสุทธิ์เหนือความจริงและความบริสุทธิ์ทั้งหลาย แต่มนุษย์ย่อมจะมีทั้งดีและชั่ว จิตใจและความรู้สึกไม่เหมือนกัน มีทั้งจิตใจสกปรกและสะอาด บางท่านก็ถูกย้อมจิตใจเห็นชั่วว่าเป็นดี ฉะนั้น โลกมนุษย์จึงได้เกิดความวุ่นวาย เห็นแก่ตัวอย่างทุกวันนี้ การที่ผมมายึดหลักพระพุทธศาสนานี้เป็นที่พึ่ง แม้ตัวผมเองได้เคยมีประสบการณ์ในชีวิตมาแล้ว แม้จะมีใครมาว่าผมเขียนเรื่องกรรม ทำให้ผู้คนเข้าใจผิดๆ ผมก็ไม่สนใจ เวลาเท่านั้นที่จะตัดสินว่า ผมทำผิดหรือทำถูก ความจริงย่อมไม่ตาย ยืนยงคงอยู่ตลอดไป ไม่มีใครรู้ดีกว่าผู้ที่ได้มีประสบการณ์มาแล้ว ปอ มีอะไรที่เป็นหลักที่จะทำให้ผู้ที่ได้อ่านได้ฟัง รู้เห็นความจริงได้ง่ายๆ ไม่ลึกซึ้งนัก คนธรรมดาอย่างชาวบ้านเข้าใจดี ทอ ผมว่า พระพุทธองค์นั้นท่านตรัสรู้ความจริงจากหลักของธรรมชาติทั่วไป ท่านไม่ได้เป็นพระผู้เป็นเจ้าที่สร้างโลก สร้างมนุษย์ และทุกสิ่งในโลกมีอิทธิพลอยู่เหนือสิ่งที่ท่านสร้าง ท่านจึงไม่สามารถจะบันดาลให้บุคคลหรือมนุษย์เป็นอะไรก็ได้ ข้อนี้ทำให้ความรู้สึกพ้นจากความงมงายในการบนบานศาลกล่าว เมื่อทำความผิดแล้วเกิดเป็นทุกข์จะต้องโทษ จะหันหาพระเจ้าขอความคุ้มครอง ขอช่วยให้พ้นผิด พ้นโทษ เป็นเรื่องงมงาย ถ้าเช่นนั้น กฎแห่งกรรมก็ไม่มีความหมาย เพราะจะดีจะชั่วก็เกิดจากผลกรรมที่ตนทำเอง เพราะพระพุทธองค์ก็เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ทรงพระปรีชาญาณเหนือมนุษย์ทั้งหลาย เป็นยอดศาสดาแห่งโลก ท่านทรงสอนให้เชื่อตัวเอง ให้พิสูจน์เหตุผลด้วยตนเอง แม้แต่หลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนก็ยังไม่ให้เชื่อ จนกว่าจะพิสูจน์เหตุผลความจริงที่แน่นอนเสียก่อน จึงค่อยเชื่อ พระธรรมคำสอนของพระองค์ทางพุทธศาสนามีอยู่มากมาย เป็นเอหิปัสสิโก พร้อมที่จะให้ผู้สนใจได้พิสูจน์ความจริงที่สดใสบริสุทธิ์ได้เสมอ หากผู้ใดได้ศึกษาเล่าเรียนให้ถึงหลักสัจธรรม เมื่อรู้แจ้งความจริงแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตจิตใจของท่านผู้นั้นอยู่เหนือทุกข์ทั้งปวง มีจิตใจสดชื่นแจ่มใสอย่างมหัศจรรย์ ผู้ใดปฏิบัติก็จะเกิดแก่ผู้นั้น ปอ เท่าที่คุณทอพูดมานี้ ก็พอจะเห็นความจริงขึ้นมาบ้าง แต่ผมก็อยากทราบเหตุผลที่เป็นหลักสำคัญใหญ่ๆที่ประทับใจ เชื่อแน่จึงเกิดศรัทธาอย่างไม่มีวันลืม คิดว่าคงมีผู้สนใจไม่น้อย ทอ ผมเองความจริงก็มีความรู้น้อย อยากจะพูดว่า ตามความเข้าใจของผมนั้น จะผิดถูกอย่างไร ก็ขอให้คุณเอาไปพิจารณาดูด้วยเหตุผลในสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อครั้งสองพันกว่าปี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้รู้แจ้งความจริงของมนุษย์ นับแต่วันเกิดขึ้นมาในโลก จนถึงวันตายจากโลกไป พระพุทธศาสนาก็จะชี้ให้เห็นว่า การเวียนว่ายตายเกิดนั้น เป็นเพราะมนุษย์ยังละกิเลสไม่ได้ ยังต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก ซึ่งในสมัยนี้ คนส่วนมากที่ไม่ได้ศึกษาทางพุทธศาสนาให้ลึกซึ้ง ยังไม่เชื่อ เพราะยังไม่มีเหตุผลมาพิสูจน์ได้ ผิดกับชาวพุทธของชาวไทย สมัยปู่ย่าตายาย ท่านเชื่อมาตลอดจนทุกวันนี้ แต่ปัจจุบันคำว่าเวียนว่ายตายเกิด ก็ปรากฏเป็นความจริงขึ้น ด้วยเหตุผลพิสูจน์ได้ชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่แล้ว ทำให้พวกนักวิทยาศาสตร์และชั้นปัญญาชนได้พากันสนใจ ได้พากันพิสูจน์ มีหลักฐานเห็นความจริง เพราะมีเด็กเกิดมาระลึกชาติได้ มีทุกชาติทุกประเทศทั่วโลก เท่าที่สำรวจมาแล้ว ส่วนพุทธศาสนา ผู้ที่ตายไปแล้วยังไม่หมดกิเลสตัณหา ก็ต้องกลับมาเกิดอีก นี่เป็นจุดสำคัญที่ผมสนใจมาก ซึ่งเมื่อก่อนจะพูดถึงเรื่องวิญญาณก็ดี หรือตายแล้วกลับชาติมาเกิดก็ดี พวกปัญญาชนมักจะดูถูกว่า เราเป็นพวกหลงไหลงมงาย บัดนี้ปรากฏขึ้นมาแล้ว หลักพระพุทธศาสนา ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เมื่อ สองพัน กว่าปี ได้เป็นความจริงทุกประการ เริ่มแต่เกิดแล้วตาย แล้วเวียนกลับมาเกิดอีกไม่สิ้นสุด เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เวลานี้เราท่านส่วนมากพอจะรู้เรื่องเหล่านี้ดี ปอ ตามที่คุณทอพูดมานี้ ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ในพุทธศาสนา ซึ่งน่าเลื่อมใสศรัทธา ที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะพิสูจน์พบ ในเรื่องเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มา สองพัน กว่าปีแล้ว ผมว่าเรื่องนี้คงเป็นที่สนใจของชาวบ้านทั่วไป สำหรับผู้ที่มีการศึกษา เมื่อได้อธิบายความจริง พร้อมด้วยเหตุผลตามวิทยาศาสตร์ ทำให้เข้าใจง่ายขึ้น คุณทอยังมีเหตุผลสำคัญใดที่จะชี้แจงให้รู้อีก ก่อนที่จะสรุปเรื่องลง ทอ เท่าที่ผมได้รู้มาว่า พุทธศาสนาเจริญก้าวหน้ามาก่อนวิทยาศาสตร์ และเวลานี้ นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก และบุคคลสำคัญชั้นปัญญาชน ได้เห็นว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ มีความจริงพร้อมที่จะพิสูจน์ได้อย่างเปิดเผย ทั้งยอมรับหลักเรื่องกฎแห่งกรรม ซึ่งไม่ใช่แต่เพียงชั่วอายุผู้สร้างกรรมเท่านั้น กรรมยังติดตามต่อชั่วลูกชั่วหลาน และเกิดในชาติต่อๆไป ปอ ผมอยากทราบว่า พุทธศาสนาเกิดในประเทศอินเดีย ทำไมชาวอินเดียไม่ค่อยจะเลื่อมใส ทอ ความจริงเรื่องนี้ พุทธศาสนานั้นเป็นเพียงศาสนาชั้นปัญญาชน ประเทศอินเดียมีพลเมืองมากมาย แต่ชั้นปัญญาชนมีน้อย ความรู้ยังไม่ถึงขั้นที่จะพิสูจน์เหตุผลทางพุทธศาสนา หรือถ้าจะให้ผมพูดก็อยากจะพูดว่า เพราะยังไม่เข้าใจแก่นแท้หลักพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อน ผู้เล่าเรียนศึกษาจะต้องมีความพยายามอดทน เมื่อได้ศึกษาก็ต้องปฏิบัติจึงจะเกิดผลแก่ตนเอง ชาวอินเดียเข้าไม่ถึงแก่นก็เลยขาดความสนใจ เข้าหาศาสนาต่างๆ โดยคิดว่า พระเจ้าที่เขาถือนั้นมีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลในสิ่งที่เขาต้องการได้สมตามความปรารถนา เช่น ใครทำบาปลงไป ก็ไปล้างบาปที่แม่น้ำคงคาก็หาย เมื่อเราได้พูดมาถึงเพียงนี้ ผมก็อยากจะพูดถึง นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ท่านผู้นี้คือ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เป็นผู้ทำให้ทั่วโลกสั่นสะเทือนมาแล้ว ด้วยการคิดค้นระเบิดปรมาณูได้ บังเอิญเพื่อนได้ส่งหนังสือมาให้อ่าน เป็นประวัติและผลงานที่บุรุษผู้เป็นยอดนักวิทยาศาสตร์ของโลก ถือกำเนิดครบร้อยปี อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง มาปัจจุบันนี้ ครบรอบร้อยปี โลกจะไม่มีวันลืมที่นักวิทยาศาสตร์ชาวยิวผู้ยิ่งใหญ่ของโลกผู้นี้ ทำทั้งคุณและทั้งโทษให้แก่โลก การที่ผมได้นำเอาเรื่องอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มาสอดแทรกการสนทนากันในครั้งนี้ ก็เพราะก่อนหน้าที่ผมจะเขียนหนังสือเรื่อง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ในหนังสือชุดกฎแห่งกรรม เคยอ่านพบเรื่องของท่าน ในเวลานั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ท่านตอนหนึ่งว่า ท่านนับถือศาสนาอะไร ท่านบอกว่า ท่านยังไม่มีศาสนา หากท่านจะนับถือศาสนา ท่านจะขอนับถือศาสนาพุทธ ข้อความนี้ผมยังจำได้ดี แต่จำไม่ได้ว่าอยู่ในหนังสืออะไร คิดไม่ออก แต่แล้วก่อนจะเขียนเรื่องนี้ ก็มีเพื่อนส่งหนังสือมาให้สองเล่ม และมีข้อความเกี่ยวกับด็อกเตอร์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์อยู่ด้วย ผมก็มีความดีใจ หนังสือเล่มนั้นเป็นคำถามคำตอบ ปัญหาพุทธธรรม ข้อความกล่าวว่า ด็อกเตอร์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ผู้เรืองนามแห่งโลก เป็นผู้กล่าวยืดยาว จะขอตัดตอนข้อความบางตอน ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษและได้แปลเป็นไทยไว้ดังต่อไปนี้ ศาสนาในอนาคตจะเป็นศาสนาสากล ศาสนานั้นควรจะต้องล่วงพ้น วงเล็บเปิด คือมีหลักการสูงกว่า วงเล็บปิด แนวคิดเรื่องพระเจ้าที่มีตัวตนเป็นบุคคล ตลอดจนถึงคำสอนที่บังคับให้เชื่อและเทววิทยาด้วย ถ้าหากจะมีศาสนาใดที่สามารถจะเข้ากันได้กับความต้องการของวิทยาศาสตร์สมัยปัจจุบันแล้ว ศาสนานั้นก็น่าจะเป็นพุทธศาสนานั่นเอง วงเล็บเปิด ข้อความข้างบนนี้จาก ความเกี่ยวข้องระหว่างศาสนากับวิทยาศาสตร์ ฟุตโนตที่ สี่สิบเก้า หน้า ห้าสิบเจ็ด จัดพิมพ์โดยองค์การ พสล วงเล็บปิด ผมได้กล่าวข้อความต่างๆให้เห็นว่า นักวิทยาศาสตร์และปัญญาชนของโลก ได้หันเหจิตใจเข้ามาสนใจหลักพุทธศาสนากันมากแล้ว เมื่อตายแล้วต้องกลับมาเกิดอีกตามกฎแห่งกรรม ไม่มีผู้ใดหนีพ้นกรรมไปได้ และได้นำเรื่องของด็อกเตอร์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์มาไว้ในที่นี้เป็นตัวอย่าง เพื่อพิสูจน์ประกอบคำถามคำตอบในหลักพุทธศาสนากับพวกวิทยาศาสตร์ คงจะเพียงพอที่จะใช้สติปัญญาพิสูจน์ในเรื่องนี้ พระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่จะคลี่คลายสถานการณ์ของโลกที่ทวีความร้ายแรงให้สงบลงได้ เมื่อทุกท่านหันมาสนใจในพุทธศาสนาและปฏิบัติตาม ซึ่งก็ต้องใช้สติปัญญา ผมไม่คิดว่าที่ผมตอบมานี้จะมีผู้เห็นดีเห็นชอบด้วยทุกท่านไป แม้ความรู้สึกนึกคิดจะแตกต่างกัน แต่ผมก็แน่ใจว่า โลกจะเข้าสู่สันติสุข เมื่อชาวโลกรู้จักเพียงศีลห้าของพระพุทธศาสนา เมื่อได้ปฏิบัติรักษาด้วยจิตเลื่อมใสศรัทธาทั่วไป โลกที่กำลังวุ่นวายทั่วไปอย่างในทุกวันนี้ ก็จะเกิดความสงบลง โลกมนุษย์ที่จะกลายเป็นนรก ก็จะกลายเป็นสวรรค์ในเมืองมนุษย์ เมื่อพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย หันหน้าเข้าศึกษาหาหลักธรรมทางพุทธศาสนา คำถามคำตอบ ผมก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆ อันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณทอเลียงพิบูล ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุข เช่นเดียวกับพึ่งพึงจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามรับฟังกันได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ